สวัสดีครับทุกคน วันนี้โยดากรมาทำอะไรครับ ฮะ ทำภูเขาไฟอะครับ ว้าวภูเขาไฟมีรูเหรอ อ่า วันนี้โยดาพาเพื่อนๆมาเที่ยว โนโวเทล ชะอำหัวหินนะครับวันนี้ คลื่นแรงมาก นะครับน้ำขึ้นมากเลย ไม่สามารถลงมาเล่นข้างล่างได้ต้องมาเล่นข้างบน นะวันนี้เด็กๆเต็มเลย มาดูภูเขาไฟของโยดา นี่โยดาพาเพื่อนๆมาด้วย มี อโนมาโลคาลิส โอพาบิเนีย ไทโลไบนะครับ แล้วก็มี เฮลิคอปเปียน แล้วก็มีแอมมอนไนท์ด้วยครับวันนี้ห้าตัว ไปเป็นเพื่อนกับโยดาครับ
ทีละอย่าง เออมานะกินทีละอย่างอ้ำก่อนทีละอย่างนี่อากินหวานหวานกินหวานหวาน
นี่เป็นบีชคลับนะครับเนี่ย สวยมากเลย เวลาเล่นเป็นชั่วโมงแล้วนะยังไม่เลิกนะครับ โชคดีวันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะ โอเค สนุกไหมครับโยดา <laughs> พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
เอาไว้เขาแข่งกัน
โอเค bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน <laughs> bye ครับ